โอ้ชิบหายแล้วคุณกำลังรับชมวิดีโอที่ไม่มีสาระและไม่มีเชื่ออะไรดีเลยนะฮะแถมยังสิบแปดบวกและมีคำหยาบมากมายหากคุณเป็นพวกโลกสวยและไม่สามารถรับได้กรุณากดปิดไปเลยนะแต่ถ้าคุณรับได้กดดูต่อและรับรองว่าคุณจะหาไปกับมัน ฮัลโหลแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนายเจ JarZe Gamer นะฮะ แล้วเราก็มาอยู่กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะชื่อว่าพีทฮะ ชื่อเกมชื่อ Savio พีทครับ โลพีท โลโลได้ยินไหม
ได้ยิน
เออโอเคโอเค อ่าวันนี้เขาจะเล่นนี่ฮะอีโรตัวนี้ฮะ soulstealer ฮะ โอ้โหเท่มาเลยทีเดียวโอ้โห ออกควรแล้วฮะ <coughs> ดูว่าเขาจะฮอตเฟี้ยวเงาะเจาะเงาขนาดไหนนะฮะ เรามาดูเก่งๆเล่นบ้างฮะถ้าผมเล่นเองก็จะค่อนข้างเออเตะไปแล้วจังหวะนี้ว่าไงเอาว่าไงแล้วแล้วตีเปล่าสู้เปล่าสู้เปล่าโอ้ ผมว่าจังหวะนี้มึงไม่น่าสู้ได้เข้าป่าขาขาดนะครับ <laughs> อะไรเข้าป่าขาขาด ไปแล้วครับไปเก็บรูนฮะจังหวะนี้ชัวร์ฮะ โอ้โหมันเป็นอะไรที่โชคดีมากท่านผู้ชมได้รูน regeneration อะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชม regeneration ขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชม
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ว่าผมลืมเปิดเสียงเพลงชัวร์ฮะอย่างนี้ เราขอตั้งค่าเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ว่ากันนะฮะจังหวะนี้ นี่ไง เราต้องเปิดสักหน่อย พอเป็นพิธีฮะ <coughs> ขออัพ skill สองนะฮะ อัพ skill หนึ่งเวลสองแล้วก็ skill สองเวลสามเน้นไปที่เก็บวิญญาณเอา damage แรงๆอะไรอย่างเงี้ย หนึ่ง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 โอ้โหบอทลัดไปนะเป็นทีมของเราที่ได้ไปนะท่านผู้ชม อ่ะเอาตีดิตีดิ ดีนายคีแป๊กเลยจังหวะนี้ เอาดิเก็บวิญญาณโหยี่สิบสี่ดวงแล้วท่านผู้ชม ไอพีจะออกบิงเปล่าวะ
ออกเลยมา
ถามเฉยๆถามเฉยๆ เอาเอาพิวๆเอาพิวๆ <laughs> โอ้บิงฮะดูนะ
ระวัง
เรามาดูสายบิงกันนะมองตรงเล่นเล่นไม่เป็นจริงๆไอ้ตัวนี้กะ skill skill หนึ่งโคตรยากอะท่านผู้ชม เอ้ยกูเว้ย เอาละฮะ โอ้โหนัวฮะ นี่ฮะ ตีตีอ๋อลืมแนะนำฮีโร่ฮะ ทีมทีมพีทก็มีนี่ฮะพีทเล่น
ศัตรูหายไป
soulstealer มีฟลัก มีแพนด้าโมเนียมีเซอร์เบเซนตัน แล้วก็เอ่อแคลงฮะ ส่วนทีมนู้นก็มีดังเคนมาสเตอร์ มีแบล็กสมิธ มีแซนเวดเอนจิเนียร์ แล้วก็ดิฟเฟอร์นะฮะ <coughs> อ๋อไม่เอาบันติเว้ย ปักกวาดเองด้วยฮะท่านผู้ชม อ๋อมึงไม่เอาอันติเหรอ
กูไม่รีบ ไม่ได้ไปบวกมึงจะอัพไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมไม่เอาอันติไม่ได้ไปบวกฮะไม่ได้ไปบวกก็เลยไม่อัพอะไรอย่างนี้ โอ้โอ้โดนโดนหนีใส่หน้า นี่เอาหมดเอาหมดโหสามสองดวงเว้ย เดี๋ยวมาดูนะว่ามัน skill เป็นยังไง เป็น skill ติดตัวช่วยเก็บสะสมวิญญาณจาก unit พลังโจมตีสองหน่วย ต่อต่อโอ้แสดงว่าตอนนี้ damage โอ้เยอะมากท่านผู้ชม ตีทีมีหน้ายุบอะฮะ ดอดมาเอ้ยไม่โดนนะว้าวฮะว้าวเขินเลยเขินเลย ไม่แกงนะฮะไม่แกงกลางแบบรัวๆอือ We go เราอยู่ในโหมด casual นะฮะ <coughs> เอ็ม เอ็ม อาร์ พี่พีทผมไม่มั่นใจนะ อยู่ที่ประมาณพันเจ็ดหรือมั้ง คนเล่นเก่งฮะมันตรงข้ามกับผมอะเอ็ม อาร์ ผมเพิ่งจะไม่ถึงพันห้าเลยซ้ำมั้งจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนี้เท่าไหร่ อู้เจ็บเจ็บไหมดังเคนดังเคน ดังเคนนี่ผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม เมื่อก่อนนี้เล่นค่อนข้างโปร อ้าวเก็บลุ้นตัดหน้าอย่างนี้ แย่เลยจ้า มีการมีการติ๊กแล้วครับมีการติ๊กแล้วให้มาเอาอะไรอย่างนี้ แต่แพนด้าแพนด้าขอซุ่มอยู่ในป่าแพนด้าจะเข้าไหมอย่างนี้ รอครับรอ รอครับ อืม
ศัตรูหายไป
กลางหายนะพี่พีก็ทำการบอกเพื่อนในทีมว่ากลางหาย ทำไม
เข้าปะทะตรงนี้
แพนด้าไปไหนเอ้ยไม่ใช่แพนด้าอุ้ยดังเคน ดังเคนไปไหนดันป้อมเลยฮะไม่อยู่อย่างนี้ดันป้อมไปแล้วครับไปล่างแล้ว ไปช่วยไหมวันนี้ไม่ไปช่วยฮะปล่อยช่างแม่งฮะปล่อยมันตายไป เอ้ยมาแล้วแซนเวดโอ้โหน่าจะลงล่างนะจังหวะนี้ท่านผู้ชมไปแล้วครับแพนด้าไปช่วยเพื่อนแล้วครับ แพนด้าว่ากูรักเพื่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อนกำลังไปช่วยนี่นี่ วิญญาณเต็มนะฮะดันป้อมครับจังหวะนี้
เข้าปะทะตรงนี้
ฟักบอกบวกครับโอ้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  ตายไหมตายไหมตายอู้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ได้ป้อมฮะได้ป้อมแล้วจังหวะนี้ไปไงพี่พีทว่าไง พีทบอกไม่เอาขอยืนเก็บเวลต่อยืนเก็บตังอะไรอย่างนี้ไปแล้วครับไปเก็บรูนแน่ๆฮะจังหวะนี้ <coughs> ซื้อวาดเอง โอ้โหโชคดีมากได้ดู regen นะท่านผู้ชม ดูสดไปเปล่าวะ ว่ามึงสดครับจริงๆ พีจังหวะนี้จะ ทำยังไงต่อฮะไปแก๊งกับทีมไหมหรือว่าจะยังไงครับ รอของแป๊บ นี่ฮะ ได้แล้วเฟดบูทไม่ใช่เฟดบูทสิ เขาเรียกว่าโกสมาเช่ฮะ เฟดบูทมันในในในดอท นี่ฮะนี่ฮะ นี่เขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่าฟาร์มเรียกว่าฟาร์มเรียกว่าฟาร์ม ไปแล้วจังหวะนี้จะไปเอาล่างไหม โอ้ยังฟาร์มต่อครับท่านผู้ชมแบบรอรอมันดันมา รอมันดันมาค่อยไปไปบู๊อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ฟาร์มฟาร์มรัวๆ damage แรงอะไรเงี้ย อัพ skill สามด้วยนะฮะ ไม่อัพ status นะฮะ ผมดูมาหลายคน บางคนเขาจะอัพอัพ skill สามแต่บางคนเขาจะอัพ status แทน รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยมีค่าแล้วมั้งฮะ เฮ้ยพีทไม่อัพ status อะอัพ skill สามเหรอ
เออ
เอาละเข้าข้างหลังอย่างงี้ยังไงยังไง โอ้มาว่านะมาว่านะ มีคนเดียวครับงี้ เอาไหมเอาไหมอย่างงี้ โอ้โห เพื่อนเยอะแล้วครับ เข้าข้างหลังแน่ครับอย่างงี้
ถอยไป
นี่ครับ นี่ นี่ โอ้โหสอง skill ไม่ต้องทำอะไรมากมาย สบายสบายนะท่านผู้ชม ฟลักออกดูดแป๊บเดียว โอ้โห แต่ฟักเลือดน้อยเลยนะฮะ ดูเกือบตายเลย ทำอะไรมาเอ่ย ออกออก warp สองอันนะฮะท่านผู้ชม เราก็ไม่รู้นะฮะเราลอง ผมเล่นปกติผมก็ออก warp แค่อันเดียว ดันป้อมหรือเปล่าอย่างนี้เล่นดันป้อมรัวๆ
ขอกำลังเสริมหน่อย
ไปแล้วครับ เพื่อนขอหลังเสริมไปครับ ตามคำขอครับ สงสัยคงเก็บตังค์ออกบิงฮะท่านผู้ชม เอาผีมา เอาผีนะ คงจะไปถึงดีไฟเลอร์นะฮะท่านผู้ชม <coughs> จังหวะนี้ผมเดาว่า รอให้มันกระโดด โอ้โห เยอะนะ เอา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 
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โห ทีมมันก็คงสดไปนะจริงๆ โอ้คิวแล้วครับโอ้จังหวะนี้กำลังดูเป็นหน้าคิวไปแล้ว กี่ต้นไม้ฮะ กี่ต้นไม้เพิ่งใจเย็นใจเย็น รอก่อน รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบ โอ้โหดงระเบิด โอ้ยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เอาละครับ ฟัก ฟักว่าไงครับ ฟักว่าไง โอ้ยอย่างงี้ อย่างงี้ ulti ไหม ulti ไหมครับ ulti ไหม ตีสด ตีสดดีกว่า
That's four. Gets the double.
จินตนาการล้วนๆฮะ โอ้โห Defiler อย่างงี้ จังหวะนี้ล่อไปสองตัวนะท่านผู้ชม Defiler ว่าไงครับ ไม่เข้าดีกว่านะ รักชีวิตนะ รักชีวิต เอาอย่างงี้ได้บิงนะสิฮะท่านผู้ชม วะ มาแล้วฮะ ไอเทมโหดครับ Portal Key โอ้โหตีแรงมากท่านผู้ชมในวันนี้ นี่โอ้โหโดนลาดไปในจังหวะนี้ด้วยแพลงนะท่านผู้ชมโอ้ยในป่าท่านผู้ชมในป่า โอ้แต่ก็คิวไปได้ด้วยด้วยความสบายสบายนะฮะ โอ้โหแมตช์นี้ถ้าทางคงจะง่ายเกินไปเผลอแป๊บเดียวโอ้โห คิวไปคิวไปสี่ตัวแล้วฮะท่านผู้ชม เช็ค gold per minute ยังไงวะ เพิ่มไปยังในชื่อเพื่อนเหรอฮะไม่ใช่ฮะ gold per minute เช็คยังไงวะเช็คไม่เป็นช่างแม่งเถอะครับเราเราไม่ต้องไปเช็คนะฮะ แต่ก็คงเยอะครับ ติ๊กกลางหมายความว่าไงฮะมีความต้องการอะไรเอ่ย โอเคครับเยี่ยมครับโอ้โหมีการกดขวดงี้แล้วก็วาร์ปกลับไปกลางเพื่อไปช่วยเพื่อนนะฮะ ตอนนี้คง ulti สวยๆอยากได้ ulti สวยๆสักแมตช์นะ ออกเลยฮะเขาจะออกอะไรต่อไปโอ้โหซื้อมาที่สองอันตลอดนะฮะท่านผู้ชมเอาแล้วครับเอาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยโดนโดนดูดครับ โอ้โห ตีแรงมากท่านผู้ชมโหแบบมุบมุบ
It's cute you're still trying.
เจาะ จวบจวบเลยครับค่าศูนย์ไปครับจังหวะนี้หรือว่ามันง่ายไปสำหรับพี่พีอะไรอย่าง งี้
Hey, one of your structures is under attack.
อุ้ยในป่าฮะ ulti ไหมจังหวะนี้ ulti ไหม ulti ไหม ulti ไหมยังยังขอเก็บวิญญาณขอขอขอฆ่าเล่นๆก่อน เราถอยห่างครับเราถอยห่างถอยห่างออกมา ulti ตรงนี้ชัวร์ฮะไม่ฮะ นี่นี่อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้อุ้ยบิงหลบโอ้โหมันเท่ฮะท่านผู้ชมใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับโอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีดังเคนสวัสดีดังเคน โอ้จังหวะนี้เป็นเป็นแคลงนะฮะที่เก็บไปได้หมดนะฮะแต่เมื่อกี้นี้โอ้โหบิงหลบครับบิงหลบอุ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหอย่างนี้ไม่รอดฮะโดนระเบิดเต็มๆไม่พี่พีไม่สนใจตีป้อมคือเอาคีปตีป้อมฮะป้อมเลือดจะหมดแล้วตรงนี้บิงไป ulti ไหมโอ้มามานาไม่มีครับท่านผู้ชม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
พี่บอกบวกกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมอะไรอย่างนี้ นี้ skill Q ก็อยู่ที่เอาแล้วครับวิ่งไปลัดไหมวิ่งไปลัดไหมจังหวะนี้วิ่งไปลัดไหมไม่ตีตีสดตีสดอืให้เพื่อนไปนะจุดจุดนี้นะฮะนี่ครับมาแล้วเอ้ยทีเดียวอีกทีเดียวพีทอีกทีเดียวพีท โอ้ไม่ได้อ่ะ ช่างมันนะไม่ตามไม่หิวอะไรอย่างงี้ โอ้มาแล้วครับมาแล้วนี่อุ้ยอุ้ยว้าวครับว้าวแดงอุ้ยเขินไหมเขินไหมอุ้ยไม่ได้อีกแล้วโอ้ลาดหน่อยลาดหน่อยลาดหน่อยเออเออเออ เอออย่างนั้นแหละโอ้โหตีแรงมากท่านผู้ชมห้าทีหกทีเองนะฮะเมื่อกี้นี้ โอ้มานาไม่เหลือเลยนะฮะ อ้าวอย่างนี้ โอ้โหเจ็บเจ็บเลยจ้า อ้าวลงนี่ฮะท่านผู้ชม เอาอย่างงี้โอ้มาตายน่าสงสารแซนเวทนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลาดไหมโอ้ยไม่ลาดนะ พี่พีทผมไม่ลาดเลย
เพื่อนมาเจ
ลาดเลยลาดเลยโอ้
Double damage.
แพนด้ามึงดูเปรี้ยวๆไงไม่รู้
กดดิ
โอ้โห ฟาร์มมาฟาร์มต่อฮะ สกอร์พี่พีตอนนี้ก็หก kill หกตายศูนย์ assist ห้านะฮะ
Ultimate Warrior.
โอ้โหพี่ฟักฟักแบบ solo queue แล้วฮะจังหวะนี้
It's cute you're still trying.
โอ้โหแป๊กเลยจ้า ไปแล้วครับได้ดูเทนงี้ต้องพริ้วแล้ว จะได้ ulti ไหมเนี่ยท่านผู้ชมยังเล่นมายังไม่ ulti เลยนะฮะ โอ้ออกวินด้วยออก wind walk ด้วยท่านผู้ชม นี่ฮะ stun โดนไหมตี ตีลาดไหมโอ้ไม่ได้อีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ แอะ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  แต่เถื่อนจริงนะท่านผู้ชม เอาแล้วเพื่อนลงเพื่อนลงว่าไงอุ้ยโอ้โหลาดโดนลาดอีกแล้วท่านผู้ชม
เด็กๆไปน้อง
เอ ออย่างงี้เลย เยี่ยมเยี่ยม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โหออก item อะไรเนี่ย โอ้แต่เวลเวลพี่พีทผมโอ้เวลสูงสุดอะไรเนี่ยประกาศยอมแพ้ยานะยายา สักตัวจะได้ไหมคนดี <laughs> โอ้โอ้เขินไหมเขินไหมโอ้ไม่ตามมาท่านผู้ชม โอ้โห damage แรงมากท่านผู้ชมดูตี creep สองทีตายสองทีตายของไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมจริง ตัวตีแรงแบบ อะไรเนี่ยเข้าก็เข้าให้แหละขอสักตัวเหอะ อะไรขี้บ่นจังเลยไปแล้วครับไปบนแล้วครับจังหวะนี้ครับจะได้คิวไหมครับ โอ้ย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 แซนเวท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 ไปไหนไปไหนจังหวะนี้แซนเวทไปไหน โอ้ยพี่พีทพี่พีทพี่พีทว่าไงพี่พีท โอ้ โทรผิดที่ <laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมา ไปแล้วพี่พีทจังหวะนี้ จะออกอะไรของมันวะ ไอ้มึงจะออกอะไรวะ
ออกออกที่อะไรได้นะตอนเนี้ย
แล้วมึงซื้อค้อนมามึงจะออกอะไรอ่ะ
แพ้ ว่าจะออก บี เค บี
อ๋อ บี เค บี ก็จะยืนนานๆว่างั้น เอาแล้วเอาแล้วตรงนี้จังหวะนี้วินวอล์กวินวอล์กอีโอ้โหเจ็บ
Are you freaking kidding me?
เจ็บเลย
The double! Time and time again!
โอ้โห
ออกที่อะไรก็เหมือนกันนะเจ
โคตรแรงอ่ะ กิน damage โอ้โหเพื่อนจริงเพื่อนจริง โอ้ชนะขาดลอยอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเอ้ยยังได้อยู่ท่านผู้ชมบัตรบาสนะฮะบัตรบาส บัตรแบสโอ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงเสียงอุ้ยด้วยท่านผู้ชม โอ้ยกดคอนรัวๆฮะสิบเจ็ดนาทีมันเร็วไปนะ โอ้ยโอ้ยไม่ตามท่านผู้ชมไม่ตามเพราะว่ายัง ไม่เสี่ยงยังไม่เสี่ยง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โหตีแรงมาก อันตินี่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ damage เท่าไหร่ อ๋อมันสามร้อยบวกกับสามสิบความเสียหายต่อวิญญาณหนึ่งดวงสามสิบความเสียหาย แล้วก็แป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมสามสี่สิบสองร้อยโอ้พันห้าร้อย damage โอ้พระเจ้า เมื่อกี้แนบชิดติดเนื้อมันก็เลยคงจะแรงนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหดูเฮดนี้ โอ้โห skill ขาดลอยมากเวลสูงสุดทีมนู้นนี่สุดจะเป็น Blacksmith อุ้ยสวัสดีแฟนเวทแฟนเวทสวัสดี สวัสดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ไม่ตามนะไม่ตาม แน่จ้า อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยโดน stun อย่างงี้ตายไหมอย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าโอ้โอเคเยี่ยม โอ้เมื่อกี้นี้ ulti พลาดพลาดไปนิดนะผมว่า โอ้ยเชี่ยไม่ไม่เอาออกหรอกท่านผู้ชมคงรำคาญนะดู เนี่ยไม่กลับบ้านนะเติมลงเติมเลือดเติม mana ไวมาก ดูแทบไม่ทันจริงๆท่านผู้ชม งั้นผมนี่ก็คงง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 งไม่ก็ขายเทมหนึ่งทิ้งไปเลยฮะให้ช่องมันว่างๆ ซื้อรู้สึกเติมซื้อมานานรัวๆฮะมานานเหมือนจะไม่พอใช้ โอ้ มอต้านี่มันเท่ เอนจิเนียร์ โอ้ปักวาดในบ้านครับนี้บิงอันติหรือเปล่า
Devilish idea. Take me to the sparkly. A devilish idea. Yes, yes. To the souls we go.
โอ้โห โอ้โหทีมมันก็กันบ้านรัวกะไม่ขึ้นเลยฮะ เราก็เก็บคีปไปฮะ
A devilish idea. Take me to the sparkly.
มาแล้วฮะ มาแล้ว
Over there.
มาหรือเปล่า หลุดไปแล้วฮะทีมนู้นนะ เป็นดังเค้นที่หลุดออกไปฮะ
The souls
ผมว่าไม่กล้าเจอพวกมึงแล้วอะไรอย่างงี้ ไม่กดคอนกูก็ กูก็ กูก็ออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่พีทเดินกลับบ้านงี้หมายความว่าไงครับ ไปเอาของหรือเปล่า อ๋อ ไปเก็บรูนะ ได้เติมมานาให้เต็มเลือดเต็มอะไรอย่างงี้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว แคลงแคลงเดินไปแล้วทำท่าทำทำท่าต้องการ โอ้โหแพนด้า นกส่งของแม่งน่ารักจริง มาละได้แล้วครับ เขาเรียกว่า บี เค บี เรียก บี เค บี นะชีวิต อันนี้เรียกว่าชังเคนเฮดนะ เออชังเคนเฮด บี เค บี เดี๋ยวก็จะไปหมุนฮอนหมุนดอทเอานะท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวรู้สึกว่าทีมไฟทีมนู้นมันน่าจะเก่งกว่าเรานะ ดูจากดูรูแล้วโอ้ยโอ้โหแก๊งหัวยุบ
Anything nice over there?
หัวยุบครับท่านผู้ชม
Anything nice over there?
โอ้โหโดนอันตีโดนระเบิดเข้าไปครับ โอ้โห
To the sparkly.
หัวยุบครับ
Yes, yes. To the souls we go.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อุ้ยเหลือเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่พีทพี่พีทอันติไหมจังหวะนี้ โอ้โหได้ไปหนึ่งฮะได้ไปหนึ่งตัวที่สองตัวที่สองเป็นฟักที่ได้ไปนะเป็นฟักที่ได้ไปจริงผมว่ามันฟักเนี่ยน่าจะดูดฮะดูดมาแล้วก็ให้พี่พีทเราอันติไปอะไรอย่างงี้โอ้ยหิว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 เหลือเกินหิวเหลือเกินหิวเหลือเกินอุ้ยอุ้ยได้คิวไว้อุ้ยป๊อปตีป๊อปตี เจ็บเจ็บ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ได้ฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้ลึกเกินไปฮะพี่พีทเราไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นเราต้องให้ฟักดูดมาให้นะจริงๆทีมนู้นกดคอนกันเลยนะนี่เพิ่งจะยี่สิบเอ็ดนาทีเองนะเนี่ยจะรีบไปไหน
A Hellborn barracks has been destroyed.
แต่เกมก็ขาดกันมากนะฮะห่างกันโอ้ยสกอร์ห่างกันประมาณสามเท่าได้
A Hellborn barracks has been destroyed.
โอ้ยโดนใบครับโดนใบอีผีครับอีปอบอีปอบครับอีปอบมาแล้วมาแล้วแบ็คสมิธว่าไงทำความต้องมีมีความต้องการมีความต้องการนี่ตีบาแลกตีไม่ใช่ตีบาแลกตีตีตีป้อมมันเอาตังค์ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วเลือดไม่มีฮะรอครับทีมบอกรอแต่พี่ไม่รอพี่บอกจะไปหารูนเติมเลือดแป๊บอะไรอย่างนี้รูนไม่เกิดอ๋อ invisibility นะฮะรูนหายตัวของเราโอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> มีการตั้งนาฬิกานาฬิกงนาฬิกาปลุกนะฮะท่านผู้ชม
Yes, yes.
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้อะไรอย่างงี้แบบตีสามอะไรแบบเนี้ยตีสามมีช็อตเด็ดนะฮะมันกงมันแก้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
Idea.
ผมก็เป็นบุคคลที่ไม่พลาดอะไรเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะอุ้ยแหลกท่านผู้ชมโหแหลกได้ไงวะเน็ตท่าทางจะไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม
Invisibility. Serial killer.
อุ้ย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  ulti ไหม ulti ดิเออโอ้ยอุ้ยอุ้ยตาย ไหมอย่าตายอย่าตายอย่าอย่าตาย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 อ้า
It's cute you're still trying.
แล้วก็กลายไปในที่สุดแล้วโอ้นึกว่าจะ immortal
Ultimate Warrior. Double tap.
โอ้ตายได้ไงวะ
Savage Sick. Double tap.
ตายหน่อยสัตว์
Did you forget the safe word?
โอ้จะนึกว่าจะเอาอิมอะไรอย่างงี้
ทำไมมันจะทำคลิปแรก Immortal เลยไง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
<laughs> เอาขอโทษแกเอาขอโทษ โอ้อดเอ็มเลยนะผู้ชมโอ้สิบสามตัวได้สองก็ยังดีวะอันนะอุ้ยเค้กเอาเวโอ้ยว่าไงว่าไงโอ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่พอไม่สาดเสิร์ฟไม่กลับบ้านเปรี้ยวอ่ะ
หิวหิวไงหิวจัดเพื่อนเรา
กูก็หิวไอ้สัส
ฟักเอาไอเทมอะไรวะ
กูก็หิว
Regeneration.
ขออนุญาตเอาไปปิด อะไรสักแป๊บนะท่านผู้ชมก็ไม่ได้เปิดไว้นี่หว่า
Anything nice over there? Souls we go.
มันแหลกแหลกอะไร
Yes, yes.
แย่แย่
Sparkly.
ไปแล้วฮะไปแล้วฟาร์มต่ออะไรอย่างงี้เก็บวิญญาณแป๊บ
Keep it all for yourself.
ออกคาถาฟ้าได้ไหมตรงนี้
Yes, yes.
ออกไปได้นะฮะคำสั่งส่งผลคือลด ห้าเปอร์เซ็นต์ของความเร็วเคลื่อนที่และพลังโจมตีพื้นฐานให้กับทุกตัวที่ตัว skill นี้มาแล้วฮะมาแล้ว
ระวัง
Anything nice over there?
การติ๊กบอกระวงระวังเฮ้ยเอาชิ้นนี้ออกสิท่านผู้ชมเขารำคาญกันพอดี
Devilish idea.
ไปไปไปนั่งเล่นโพเพชรดีกว่า
Anything nice over there?
ท่านผู้ชมลองเล่นลองเล่นหอนหมดใหม่อย่างท่านผู้ชมโอ้โหมันมากโพเพชรครับเราไปเล่นมาแล้วนะฮะมันจริงๆอะ
Anything nice over there?
อ๋อ stack creep stack creep เก็บวิญญาณเร็วขึ้นแล้วอ๋อนึกว่าไม่มี
Oh, call me.
อ้าว
Legion wins.
คนเฉยแล้วก็จบไปแล้วนะท่านผู้ชมเออคอนเฉยพี่พีได้อะไรพี่พีได้ดูสิสิบตัวไม่ตายนะมันกับเนี่ยค่าฮีโร่เยอะสุดโอ้โหโหดจริงท่านผู้ชม <coughs> มาละ แป๊บหนึ่ง อ๋อ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตอนสุดท้ายนะฮะ หากเพื่อนๆดูเสร็จแล้วกรุณาช่วยกด subscribe ตรงนี้นะฮะ หรือกดชอบตรงนี้เป็นการกดไลค์ให้กับวิดีโอของผม หรือเพื่อนๆต้องการจะแชร์ความกากของผมด้วยการกดแชร์ตรงนี้นะฮะ แล้วกด Facebook Twitter หรืออะไรก็ตามที่เพื่อนต้องการ และขอขอบคุณทุกครั้งอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยดูช่วยชมนะฮะ และผมจะผลิตงานดีๆอย่างนี้ออกมาอีกนะครับ ขอบคุณครับ